สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอนาสุนันท์ค่ะ เรียนมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับเจ็ดโรงเรียนสตรีทุ่งสงค่ะ ขอสามคำเกี่ยวกับการรณรงค์ไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
จัดไปเลยค่ะ รักตัวเอง
เย้ ขอบคุณค่ะ ขอสามคำเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรค่ะ
อยากมีจัง มันแย่มาก ใส่ถุงซัก
อย่ามีเลยค่ะ ขอสามคำเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
หวังปี้เจ้า อย่าคิดเลย
ไป
เย้ สวม
ถุงยาง
เย้
อ่า
ติ๊กไม่ยุ่งค่ะ
เย้
คิดให้ เยอะ ที่ก่อนปิด
น่าขอบคุณครับ
เก็บจริงค่ะ
เอาเยี่ยงปอน
เอาเยี่ยมบอล
ตายางครับ
ตุ๊กตายาง
สำนึกคิด
ต้องแตกให้ถอน
มันคุ้มปะ
อย่ามีเลย
อย่ามีเลยนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอประโยคเด็ดๆ เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร อย่าเอา
ปีกว่า
ขอบคุณครับ
อ่า ค่ะ ควร
พีทไม่เอา
อ่า
ช่วย ตัว เองค่ะ
เย้
ไม่ควรนะ
เย้
เย้
ห้ามเอา
กัน
ห้ามเอากันเย้
ไก่ทอดร้อนครับ อย่ารีบเมีย
กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วขอบคุณครับ
วรยุทธ์ครับ
วรยุทธ์
ดีมากครับ
ดีมากครับ
ก้าวแล้วครับ
กินข้าวแล้วครับ
โอเค ลองแล้วเครียดครับ
ลองแล้วเครียดเย้
สามคำเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
อะไรนะครับ
การันตีครับ
การันตี
การันตี
ครับ
Show it, show it, show it, show it.